อร่อยไหมจ๊ะแม่
อร่อย
แม่ชอบอ่ะ ไม่น่าเชื่อเนาะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปทำดอกไม้ทอดนะคะ เป็นดอกไม้2ชนิดที่ไปเก็บกันมานะคะ ก็วันนี้มาทำกับหลานส้มโอเหมือนเดิมนะคะ ลากมาเข้ากล้องทุกวันเลย <laughs> แต่ว่า ไม่ต้องเห็นหน้าเนาะ เดี๋ยวจะเห็นตอนกินเนาะ
เคยเห็นตอนกิน
ใช่ น้ำหวานไปโรงเรียนนะคะ พี่มิกไปทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวกลับมาพวกเขาก็จะได้กินด้วย อ้าว กุ๊กไก่จะให้ดูก่อนนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้ที่อิตาลีเรียกว่า borragine เห็นไหมคะ กินสดได้ กินสุกได้นะคะ ทำอาหารทั้งแบบนี้ไม่ได้นะคะ ต้องทำความสะอาดก่อนนะ ทำความสะอาดง่ายมากนะคะ ดึงดอกเขานะคะ นี่ เห็นไหม อันนี้กินไม่ได้ มันมีขนเยอะนะคะ ระคายลิ้น แล้วก็ระคายคอด้วยนะคะ มันแข็งนั่นเองนะ ทิ้งไป แล้วก็ ทำแบบนี้นะคะ อุ้ย ช้ำหมดเลย อัดแน่นกันมานะ ว้าย อันนี้กลีบช้ำเลย
อุ้ย
เละเลยด้วย อันนี้ทิ้งไปเหมือนตกดินละ ทำความสะอาดก่อนนะคะ อันนั้นเละเลย นี่ทำแบบนี้ลูกโอนี่ เห็นไหม
อ้าว
โอทำไม่ได้เหรอลูก นี่ โอทำยังไง
นี่
นี่ดึงอย่างนี้เหรอ ดึงอย่างนี้ก็ได้ เห็นไหม แบบนี้ก็ได้ ทำได้ไหมลูก
อืมได้แล้ว
ได้ยัง นั่นแหละ ทำความสะอาดนะคะ แล้วค่อยเอาไปล้างทีหลัง ส่วนดอกฟันสิงโตนะคะ ก็ ก่อนจะล้างกุ๊กไก่จะทำความสะอาดเคาะเอาแมลงออกก่อนนะคะ เผื่อมีแมลงอยู่ เห็นไหม เอาวางไว้ฝั่งโน้นลูก จะให้ส้มโอทำความสะอาดนะคะ กุ๊กไก่จะไปเตรียมอย่างอื่น วันนี้มีกับข้าวอย่างอื่นด้วย ได้ไหมลูก อย่าทำกลีบหักหมดนะ
ได้
นี่โอจับตรงนี้มันให้มั่นลูก ตรงก้านนี่เห็นไหมเนี่ย จับไว้ให้แน่น แล้วก็เนี่ยดันมันอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมมันก็จะหลุดละ ได้ไหมเห็นไหมได้ละ
ได้
อุ้ยหนามมันนี่เห็นไหม จับทีอ่ะมันทิ่มเนื้อห้อยต่องแต่งเลย <laughs> แต่ไม่เจ็บเนาะ
ไม่เจ็บ
อ่ะ ให้ส้มโอทำความสะอาดไปนะคะ เดี๋ยวป้าไปเตรียมแป้งก่อนนะ มาถึงส่วนผสมแป้งชุบทอดนะคะ กุ๊กไก่ทำแบบนี้มาตลอดแล้วก็กรอบนานด้วยนะคะ แล้วกรอบเบาด้วยนะ ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ กะเอาเลยนะคะ ใครชอบแบบแป้งหนาๆข้นๆก็ทำแบบนั้นได้นะ แต่กุ๊กไก่ไม่ชอบนะคะ ชอบแป้งเบาๆบางๆนะคะ มันไม่หนักเกินไป ต้องกะเอานะคะ กุ๊กไก่ทำกับข้าวส่วนผสมกะเอาแทบทั้งนั้นเลยเนาะ สูตรชุบแป้งทอดของแม่สามีก็อร่อยนะคะแต่กุ๊กไก่ก็ไม่ชอบเพราะว่ามันหนักนะคะมันค่อนข้างหนักไปหน่อยแล้วก็พริกไทยนะคะ พริกไทยดำนะคะนี่ใครจะใส่พริกไทยดำพริกไทยขาวใครจะสับกระเทียมใส่ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนิดนึงให้มันหอมๆนี่ แล้วก็ผงปรุงรส ของที่นี่นะคะกุ๊กไก่ใช้ของอิตาเลียน แล้วก็น้ำเปล่านะคะน้ำเย็น น้ำเย็นธรรมดานี่เลยนะคะ ออกมานะคะกรอบ นานด้วยนะคะรับประกันแน่นอนเลยนะ พอหรือยังเอ่ยแล้วก็คนให้มันเข้ากัน นี่ใส่น้ำอีกหน่อย กุ๊กไก่จะชอบใส่น้ำแบบว่าให้มัน ไม่ติดแป้งมากจนเกินไปนะคะ ติดแป้งมากเกินไปแล้วมันหนักท้องเนาะ มันเลี่ยนนะคะ นี่นะคะสูตรชุบแป้งทอดของกุ๊กไก่ง่ายมากๆมีเท่านี้เองนะคะขอให้น้ำเป็นน้ำเย็นจัดสักนิดแค่นั้นพอนะคะ รับประกันความกรอบกรอบนานจริงๆด้วยนะคะ แล้วก็อร่อยเบานุ่มด้วยไม่ เขาเรียกอะไรไม่หนักท้องด้วยนะคะ ส่วนผสมนิดเดียวเอง เราไม่ต้องเอาไปหมักนะคะที่กุ๊กไก่เคยไปกินข้าวบ้านแม่เนาะของแม่มีสูตรหมักไม่ต้องใช้สูตรนั้นนะคะ สูตรนั้นมันจะหนักท้องไปหน่อย สูตรนี้นะคะกินแบบสบายๆเลย ย่อยง่าย อีกสักนิดนึง นี่ก็ข้นไปด้วยนะคะสักนิดนึง แป้งมันนอนก้นอยู่ล่าง เนี่ยค่ะคนให้เข้ากันแล้วก็ เดี๋ยวกุ๊กไก่เอาดอกฟันสิงโตก่อนนะคะ ลงไป คลุก แบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมเวลาชุบติดขึ้นมาเขาจะแบบ ไม่ติดแป้งเยอะจนเกินไปนะคะ ลงไปให้หมดเลยดอกสีม่วงเอาไว้ทีหลังนะคะทอดสีนี้ก่อน <laughs> กุ๊กไก่เคยทอดเนาะน้ำมันเหลืองเลยนะคะ นี่เรียบร้อยแล้ว ตั้งกระทะใส่น้ำมันทอดได้เลยนะคะนี่ น้ำมันที่ใช้นะคะสีแบบนี้เพราะว่าเป็นน้ำมันมะกอกนะคะ <laughs> ยอมรับเลยค่ะว่า น้ำมันทอดนะคะหมดบ้านนะคะกุ๊กไก่สับเพร่าครั้งนี้ ปกตินะคะเวลาทำอาหารทอดกลัวกระเด็น กุ๊กไก่จะใช้น้ำมันดอกทานตะวันนะคะสำหรับทอด ครั้งนี้ลืมซื้อนะคะเหลืออยู่หน่อยเดียวเลยต้องใช้น้ำมันมะกอก เอามาทอดนะคะน้ำมันมะกอกชนิดนี้เป็นน้ำมันมะกอก ไม่ได้ชั้นดีแล้วนะคะไม่ใช่น้ำมันมะกอกที่ทำเองนะคะ เป็นกระเช้าจากเมื่อตอนคริสต์มาสนะคะจากบริษัทของพี่มิกนั่นเองนะคะคุณสามีกุ๊กไก่ ก็เลยเอามาใช้ทอดได้นะคะไม่เสียดายถ้าเป็นน้ำมันมะกอกทำเองจะไม่เอามาทอดนะคะน้ำมันมะกอกพวกนั้นเอาไว้กินสดนะคะ นี่นะคะอาหารของเราวันนี้มีแต่อาหารไทยนะคะที่รัก
อืม
อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อย
อร่อย
อร่อยมาก
ชอบใช่ไหม
ชอบ
เดี๋ยวให้ดูว่ามีอะไรบ้างหอยอยู่ไกลเหลือเกินนู่นหอยแมลงภู่นะคะแล้วก็ถ้วยนั้นคือผัดพริกแกงถั่วปากอ้าสดนะคะ แล้วก็มีปลาร้าที่แม่เอามาปลาร้าทอดแล้วก็มีปลาดุกเค็มทอดนะคะ
ก็มีแล้ว
แก้วน้ำหวานบอก present แก้ววันพีซเขาหน่อยวันพีชใช่ไหมวันพีช โอเคนั่นแหละแม่ไม่รู้จักหรอกการ์ตูน นั่นแก้วใบโปรดน้ำหวานเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอีกนิดอีกนิด อีกนิดเอามาสิลูก
เราจะกินอาหารกันไม่ใช่หรอ
ยังไม่เห็นน่ะเอามาตั้งข้างใต้หน่อย อีกนิดข้างใต้นานแหละลูกนี่ใบโปรดของน้ำหวานนะคะเขาไม่ให้เอาเข้าเครื่องล้างจาน รักมากใบนี้โหหน้าตา present สุดๆให้ถ่ายหน้าด้วยไหมลูก เอาไม่
ไม่แล้วชอบ
เราชอบแก้ว เอามาต่อมาต่อนี่นะคะดอกไม้ทอดของเรา
ไปเก็บมาเมื่อเช้านี้
<laughs> ไหนที่รักชิมดิ
อืม
อร่อยไหมชอบไหม
ชอบชอบ
ชอบใช่ไหม เดี๋ยวตากุ๊กไก่ชิมบ้างแล้วก็มีตับทอดแม่จะกินตับหมูทอด ต้มยำปลาทูกุ๊กไก่แกะก้างให้แม่แล้วแล้วก็มีผัดเห็ดเข็มทอง แล้วก็มีอะไรกันมีแม่นั่งกินข้าว นี่ <laughs> หนูทำเองนะ ชิมไหม ชิมสักนิดหนึ่ง
จิ้มอะไร
น้ำจิ้มไก่
อร่อยอ่ะ
อร่อยเห็นไหมเขามาบอกละ
เสร็จยัง
ยังไม่เสร็จ แม่ถามเสร็จยังกินจ้ะกินได้แม่กินได้
จะลุกไปหาอะไรอ่ะ
เอาไปจะจับไปแม่ลุกไป
มันไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะ อ้วนไปหยิบมะนาวให้ย่าไปฝานมะนาวให้ย่ามาลูก
ชิ้นเล็กนะ
ใช้ส้มโอแล้วเอาล่ะ โอ้ยกลืนน้ำลายก็หิวนะคะนี่ดอกฟันสิงโตทอดนะคะ จิ้มกับน้ำจิ้มไก่ อร่อยมากเลยนะ รับประกันนะคะ แล้วก็
จุก
ดอก borragine ต้องออกเสียงเรือ รอเรือให้ถูกต้อง
อืม
เสียงเขาก็กรอบ
กรอบไหม
กรอบ
ส้มโอจัดการลูก แล้วบอกป้าว่าอร่อยไหม ส้มโอชอบอร่อยไหมโมเดเนาะ
อร่อย
เอาล่ะ ลาทุกคนไปก่อนเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราขอตัวกินข้าวกันก่อนนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสิ
สวัสดีครับ
ดีมากพี่มิก